ขึ้นนะครับร่วม สองร้อย โรงทานครับคุณจิมครับในวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ
ค่ะว่ามารับนะคะสิ่งของนะคะแล้วก็อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันนะคะ
ครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงพ่อค้าแม่ขายเองนะครับก็ได้นำ
ก็จะเป็นการเปิดแล้วนะคะทุกคน
นะครับสิ่งของโรงทานนะครับที่จะมาร่วมกันทำบุญนะครับเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนทั้งสาม
บรรเลงเพลงในเบื้องต้นตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือบ้านเสียงเพลง
ผม ใช่ก็จะมีน้องๆนะครับจากบ้านเสียงเพลงนะครับมาร่วมสมโภชนะครับในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงแรกน้องๆนะครับก็ได้ทำการแสดงไปแล้วนะครับเพราะไม่รอบที่สองนั่นเองครับ
ค่ะและหลังจากพิธีสมโภชหลักเมืองสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังมี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะ
หนังกลางแปลงนะคะมา
ท่านพิจิตรบุญทันและก็
ใช่ครับ
ให้กับท่านพี่น้องได้รับชมด้วยค่ะ
นายก
ครับผมในช่วงนี้นะครับท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติพร้อมแล้วนะครับในลำดับแรกมีผมนายวัชรพงศ์วันดีนะครับศึกษานิเทศวิทยาฐานะทำงานชำนาญการพิเศษนะครับสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
ท่านวัฒนินตั้งทวีสินนะคะ หัวหน้าประธานในพิธีนะคะทุกคน
ค่ะและดิฉันนางสาวปวรรัตน์อินสะอาดพนักงานครูเทศบาลวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลสองวิพัฒน์ศึกษาค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราสองคนขออนุญาตนะครับลำดับพิธีการดังต่อไปนี้นะครับลำดับแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่แท่นรับรายงานขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์พร้อมภริยาที่แท่นกล่าวรายงานพร้อมเรียนเชิญหัวหน้าส่วนการงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้ยืนที่เบื้องหลังท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพ และผมนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ในนามของเทศบาลเมืองสุรินทร์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ นับตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จพระอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าทรงเจิมเสาหลักเมืองสุรินทร์จิตรลดารโหฐาน พระราชวังสวนดุสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า และพระราชทานให้จังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์ได้จัดทำเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เทศบาลเมืองสุรินทร์ได้ร่วมกับประชาชนในจังหวัดสุรินทร์จัดพิธีบวงสรวง และสมโภชหลักเมืองเป็นประจำทุกปี ศาลหลักเมืองสุรินทร์ตั้งอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัด ไปทางทิศตะวันตกประมาณห้าร้อยเมตร เสาหลักเมืองทำจากไม้ชัยพฤกษ์ซึ่งนายประสิทธิ์มณีพาน ชาวอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้บริจาค เสาไม้มีความสูงสามเมตร วัดรอบเสาได้หนึ่งเมตร เทศบาลเมืองสุรินทร์ในฐานะหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น รักศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นส่งเสริมความเป็นไทยและความเป็นท้องถิ่นงานประเพณีที่ดี ของท้องถิ่นจึงจัดทำโครงการ จัดงานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์อนุรักษ์และส่งเสริมสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ สาม เพื่อให้เทศบาลเมืองสุรินทร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ โดยจัดให้มีกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การจัดพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สอง การจัดพิธีบวงสรวงหลักเมืองสุรินทร์ สาม การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านสมโภชหลักเมืองสุรินทร์ สี่ มีกิจกรรมโรงทานของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์จำนวนมากกว่า สองร้อย โรงทาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวปราศัยและประกอบพิธีทางศาสนาในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ท่านวัฒนิน ตั้งทวีสิทธิ์พร้อมทีมงานในฐานะคณะกรรมการในการจัดงานในครั้งนี้ ท่านอธิบดีพิพากษาศาลอาญาทุจริต และประพฤติมิชอบภาคสาม ท่าน อัยการจังหวัดสุรินทร์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านตัวแทน ของมณฑลทหาร บกที่ ยี่สิบห้า รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ทีมงานหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนที่มาร่วมกิจกรรม พี่น้องประชาชนผู้มีเกียรติ ที่เคารพท่าน วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่อีกเป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญ ของจังหวัดสุรินทร์ พวกเราก็คงจะได้รับทราบความเป็นมา การสร้างศาลหลักเมือง แห่งนี้มาพอสมควรแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ที่ท่านพระราชทานแผ่นไม้ เพื่อมาเป็นศาลหลักเมืองแห่งนี้ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ จังหวัดสุรินทร์ได้รวมพลัง ในการสร้าง และปรับปรุงศาลหลักเมืองแห่งนี้ตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้มีการ รวมปัจจัย สร้างศาลหลักเมืองให้สวยงาม และในปีที่แล้ว ก็ได้มีการขยายใช้เงิน ห้าล้านสิบล้านนะในการซื้อที่ประมาณเจ็ดล้านถ้าผมจำไม่ผิด ยังไม่รวมส่วนอื่นๆ ที่มีการปรับปรุง นี่คือสิ่งสำคัญที่พวกเราได้รวมใจกันในทุกภาคส่วน ในการพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัด
เดี๋ยวให้ซูมนี้
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ประทับใจ อดแวะไม่ได้ครับที่จะมาสักการะ บูชาโดยเฉพาะ ในกิตติคุณต่างๆนะครับ ที่ให้หลายคนสมหวังนะครับ นี่คือความเป็นมา ที่พวกเราได้ตระหนักและทราบดี และที่สำคัญไปกว่านั้น ก็คือว่า เราจัดศาล ในงานศาลหลักเมืองเป็นประจำขึ้นทุกปี ซึ่งมีทั้ง กิจกรรม เรื่องของพิธีบวงสรวงสวงนะครับ
ไม่ห้าร้อย
เรื่องของเจริญพุทธมนต์ ในเรื่องของโรงทาน เราจะเห็นว่า
ศูนย์
ปีนี้นะครับ มี ผู้ที่มีใจบุญเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากกว่าทุกปี
ตรง
และปีนี้
นี่ต้องจับมือต้องมือจับ
ก็มีพี่น้องประชาชนคับคั่งจริงๆครับ
ซ้ายไม่ใช่
มาแต่หัววันเลย นะ ผมก็ต้องขออภัยนิดนึงพอดีงานมันติดพันนะครับตั้งแต่บ่ายโมง
ริม
ติดพันไปหาท่านนายกอบจไปเปิดกีฬาก็ได้ครึ่งทางก็วิ่งผ่านมาก่อนนะครับ ท่านนายกอบจ นะครับในวันนี้ แล้ว ก็มาถึงพวกเราช้า นะครับนิดนึง แล้ว คราวนี้นะครับงานเนี่ย
ทางไวเลสอ่ะจะโชว์เห็นไหม
มันจะต่อเนื่องยาวนานไปต่อไปนั้น
อันโชว์
ผมก็คงจะ
เออตัวมือที่จับ
ขึ้นอยู่กับพลังสามัคคีของพวกเราทั้ง
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยอ่ะ เห็นไหม
ท้องถิ่นนะครับ ทั้ง ท่านสสอดีตสสเสียที่มาในวันนี้ก็เป็นขาประจำเนาะสสหลายท่านท่านก็ติดประชุมอยู่นะครับท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรประธานสภาหรืออื่นๆนะครับ พลังเหล่านี้นะที่จะทำให้เกิดความต่อเนื่องยาวนาน และทำให้พี่น้องประชาชนมาแล้วได้อิ่มท้องแล้วยังอิ่มบุญด้วย นะเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเรา ให้ความเมตตาต่อกันมีใจอารีต่อกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของสังคม ก็ขอเรียนว่า ผมเองนะครับในระยะเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือน นิดๆนะ มาอยู่เนี่ยได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างมาก ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างมาก ผมยืนยันว่าผมไปอยู่สิบจังหวัดครับ รับราชการ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดไม่ธรรมดา พิเศษครับเป็นที่หนึ่งเลยครับขอบคุณทุกคนครับ และในโอกาสเรื่องในการสมโภช หลักเมืองในครั้งนี้นะครับผมขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลประทานบันดาลประทานพรนะครับ
รับพรจากท่านผู้ว่านะคะ
คุณแห่งศาลหลักเมืองที่พวกเรานับถือ บารมีหลวงพ่อพระชี หลวงปู่ดูล อดุอตุลอตุโลและท่าน พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่าน ได้มีความสุข ทั้งส่วนตัวหน้าที่การ การงานทุกอย่าง และให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าและสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ค่ะ ท่านผู้ว่ากล่าว
ขอคุณท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ราชการและหัวหน้าส่วนการงาน
เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จงานนะคะเราก็จะขอพักเบรกไว้ก่อนนะทุกคน
นะคะในช่วงนี้ขอเชิญท่านได้นั่งประจำที่เก้าอี้รับรองค่ะ
แล้วก็ติดตามชม ที่ ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
และในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์กันด้วยนะคะ
ในโอกาสนี้ ขอเชิญ ดาบตำรวจณรงค์ฤทธิ์วรพุทธิพงศ์
สำหรับคลิปนี้ พี่มินขอตัวไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์เขตสาม